สวัสดีจ้า วันนี้ก็กำลังเตรียมกล่องอยู่นะคะ เอาบาร์โค้ดติดกล่อง กล่องข้าว กล่องข้าวที่ทำส่งโรงพยาบาลนั่นแหละ บาร์โค้ดติดเตรียมไว้ให้พร้อม ติดให้หมดเลยทีเดียวกล่องหนึ่งนี่ค่ะ เวลาทำจะได้สะดวก เดี๋ยวก็จะไปขูดแครอทเอาซอสใส่ถุง แล้วก็ไปแล่ปลาอีก ซื้อปลามาไว้ลังหนึ่ง ยังไม่ได้แล่เลย เดี๋ยวพอทำตรงนี้เสร็จก็จะได้ไปแล่ ได้เตรียมไว้นะคะ ส่วนผักก็เก็บเอาในสวนเลย ผักเก็บได้แล้ว ไม่ต้องซื้อได้ประหยัดไปอีกทางหนึ่ง แล้วก็จะลงผักใส่ จะลงอะไรอะ ลงกล้าผักไว้ เพราะว่าเขายาวแล้ว ยาวขึ้นประมาณนี้ ยาวขึ้นประมาณนี้ ถือว่าสูงแล้วนะ ปกติถ้าขึ้นประมาณนี้ก็ลงได้แล้วพอดี ไม่ว่าง ก็เลยลงช้าหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ลงได้อยู่ ลงได้เหมือนเดิม เดี๋ยวแล่ปลาเสร็จก่อนค่อยลงผัก เดี๋ยวปลามันจะนิ่มเกินไป โอ้ บาร์โค้ดก็เหลือ พรุ่งนี้ต้องสั่งบาร์โค้ดอีก บาร์โค้ดจะหมดแล้ว เหลือแผ่นเดียว ต้องสั่งล่วงหน้าไว้อีกสัก 2 วัน 3 วันก็ได้แล้วนะคะ ไปสั่งที่ห้องสหกรณ์นั่นแหละ สั่งไว้ 100 100 ก็ได้ 10 แผ่น พอหมดแล้วค่อยไปสั่งใหม่ เอาซอสใส่ถุงอยู่นะคะ แครอทขูดเสร็จแล้ว ขูดใส่กล่องไว้ พอฝนไม่ตกอากาศก็ร้อนร้อน ร้อนมาก เนี่ย ต้นกล้าผักเดี๋ยวจะลงฟองน้ำไว้นะคะเพราะว่าเขาสูงแล้วเนี่ย เห็นชัดหรือเปล่าเนี่ยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ก็จะลงไว้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวแล่ปลาอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ต้องรีบลงให้เสร็จคืนนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะยาวเกินไป แล่ปลาเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะไปเก็บผัก จะเก็บผักไว้ก่อนเดี๋ยวได้ จะได้ทำงานคืนนี้ แล่ปลาเสร็จแล้วเตรียมของเสร็จแล้วแล้วก็ ลงผักเสร็จแล้วเหมือนกันนะคะแต่ไม่ได้ ถ่ายให้เพื่อนๆดู จะเก็บพอแค่ ส่ง คืนนี้นะคะ จะเก็บต้นที่ยืดแล้ว เนี่ย โอ้สะดุด ต้นไหนยืดเก็บออกก่อน หรือว่าจะเก็บผักเคลใบหยิกไปแช่เย็นไว้ไหม ดูอยู่นะคะ เดี๋ยวเก็บไปแช่เย็นไว้ก็ได้ที่ยืดยืดมีอยู่อีกหลายต้นเลย เดี๋ยว ด้านโน้น เก็บออกก่อนนะคะ ทำมือยาวๆ เดี๋ยวเก็บไปแช่เย็นไว้ละกัน ก็ได้เยอะอยู่นะคะ ทีนี้ก็เหลือ สลัด แก้ว จะเหลือสลัดแก้วนะคะ เดี๋ยวค่อยเก็บวันหลังเนี่ย แดดร้อนเกิน แดดร้อนใบเป็นอย่างนี้เลย ช่วงนี้แดดร้อน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวตก ก็เหลือ เนี่ยค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ในโรงเรือนก็ยังมี เดี๋ยวเก็บแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เด็ดเป็นใบๆ แล้วก็ค่อยใส่ถุงซิปแช่เย็นไว้ เวลาจัดใส่กล่องข้าวผักของเราก็ยังสดเขียวอยู่นะคะ ผักเราก็จะเย็น เย็นกรอบอร่อย